เองั้นผมว่าเราเชิญคุณภูวินมายืนข้างๆกันกับพวกเราอีกสักครั้งดีไหมครับ
อุ้ยดีไหมคะดีไหมคะ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวรบกวน
ได้ถ้างั้นเดี๋ยวเชิญคุณภูวินมาพูดคุยกับพวกเราสักนิดนึงดีกว่าค่ะ
คุณภูวินนะครับมายืน ข้างๆกันกับพวกเราอีกสักรอบหนึงดีกว่านะครับเอาล่ะบอกเลยว่านี่ในมือผมนี่คำถามจากทางบ้านเยอะมาก
ประมาณยี่สิบหน้ากระดาษ
โอ้โหอันนั้นก็น่าจะเยอะไป
อ่า อ่ะคุณพิมพ์ผมเปิดโอกาสให้คุณถามก่อนเลย
ให้ก่อนเลยเหรอ
แน่นอนครับ
อ่าแน่นอนก็วันนี้เรียกว่าเป็นโอกาสพิเศษมากๆเลยเนาะที่เราได้เจอกับคุณภูวิน แล้วก็มาเจอกับแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ก็อ่าอยากจะถามถึงความรู้สึกนิดนึงว่าวันนี้มีโอกาสได้มาแสดงในงานสามเศร้า Festival ของเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุกครับแล้วก็ลกเหมือนกันครับ <laughs> ถ้าดูจากเมื่อกี้ก็ลกระดับหนึ่ง
โอ้เมื่อกี้ แน่นอนว่า
แอบตื่นเต้นใช่ไหมเอ่ย
บอกเลยว่าความสามารถเขาเหลือล้นมากเมื่อกี้
ทำได้ทุกอย่างเลย
เล่นเบสเล่นคีย์บอร์ดทุกอย่างได้หมดเลยร้องเพลงก็ได้ด้วยบอกเลยว่าครบเครื่องจริงๆนะครับคนนี้
ก็เป็น skill ที่ได้จากการเล่นวงดนตรีแล้วกันครับผมก็หลายหลายคนก็น่าจะเพิ่งสอบ midterm กันเสร็จ หรือว่าบางคนอาจจะยังไม่เสร็จก็มีวันจันทร์อีกหนึ่งวันเนาะก็ด้วยความที่ว่าพวกปีสามปีสี่แล้วก็ปีสูงสูงครับ <laughs> ปีสูงสูงก็เพิ่งสอบกันเสร็จเมื่อวานก็เพิ่งได้เริ่มซ้อมกันเมื่อวานก็ได้ขนาดนี้ก็
โอ้โหนี่บอกเลยว่านี่
ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
เขาทุ่ม
เวลาซ้อมน้อยขนาดนี้ยังทำออกมาได้ดีขนาดนี้เลย
เขาทุ่มเทให้เรามากเลยนะเนี่ย ถึงขนาดที่สละเวลาอ่านหนังสือของเราเพื่อมาซ้อมให้กับงานสามเศร้า Festival ของเราในครั้งนี้โอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดมากเลยนะครับ
ก็ถือว่าถ้าถามคนข้างหลังได้ก็เป็น One Night Miracle เหมือนกันครับ
โอ้นี่บอกเลยว่านอกจากผมนี่การอ่านหนังสือของผมนี่ถือได้ว่าเป็น One Night Miracle แล้วยังมีคุณภูวินนะครับที่ซ้อมดนตรีแบบ One Night Miracle เป็นเพื่อนผมด้วยเช่นเดียวกัน
One Night Miracle เหมือนกัน
อ่านหนังสือก็ One Night Miracle เหมือนกันครับ
โอ้โหบอกเลยว่าเหมือนจะหาเพื่อนเจอแล้วนะ
โอ้โห
น่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะทุกมหาลัยแล้วกัน
ครับ โอ้โห
ทุกมหาลัยก็น่าจะ one night กันอยู่
หรือนี้จะเป็น culture นะครับของชาววิศวะบอกเลยว่า
ชาววิศวะเหมือนกัน
One Night Miracle แน่นอนว่าวิศวะแน่นอนนะครับอย่างนี้เอ้เมื่อกี้คุณภูวินพูดออกมาว่าชาววิศวะอ่าอยากให้คุณภูวินช่วยเล่านิดนึงว่าคุณภูวินเนี่ยตอนนี้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามแล้วจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อ่าคุณภูวินเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงเรื่องสอบไปแล้วบ้างอ่าคุณภูวินมีประสบการณ์อะไรแบบประสบการณ์ดีๆที่อยากเล่าอยาก sharing ไหมว่าตอนนี้เรียนมหาลัยเจออะไรมาบ้างแบบที่ว่าเฮ้ยภูมิใจจังเลยรู้สึกว่าเลือกไม่ผิดจริงๆที่จะเรียน
ผมว่า <laughs> ผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดเรื่องมหาลัยคือเรื่องเพื่อนครับเพื่อนที่เราได้เจอคือเอ่ออันนี้พูดในมุมผมนะเพราะว่าผมผมเรียนวิทย์วะจุฬาเนาะวิทย์วะจุฬาก็ได้เพื่อนเยอะมากแต่ละคนก็เป็นคนที่ nice เป็นคนที่ friendly อย่างเช่นเอ่อวงที่เล่นเมื่อกี้ก็เป็นวงของวิทย์วะจุฬาเป็นวงของเอ่ออินทรี Music Club เนี่ยแหละครับผมก็รู้สึกว่าพออยู่ในคณะเราก็ได้เจอคนในคณะได้เจอคนหลายๆภาคหลายเพื่อนหลายๆแบบครับก็สนุกแล้วก็ fulfill ใจครับ
อ่านี่เมื่อกี้เมื่อกี้เขาร่วมเล่นกันด้วยนะครับเมื่อกี้บอกว่ามินอินปอมาจากชื่อของนักดนตรีแล้วก็นักร้องรวมกัน
ใช่แล้ว
มีโอกาสไหมจะเป็นมินอินปอภูวินมีโอกาสหรือเปล่า
รวมกันสี่คนไปเลย
อันนั้นน่าจะอยู่ที่เวลาผมแล้วแหละ <laughs> ว่าผมมีเวลาหรือเปล่าแล้วก็อยู่ที่วงด้วย
โอ้โหบอกเลยนะครับว่าครบเครื่องจริงๆมาทั้งในเรื่องของการเรียนมาในเรื่องของการทำงานและซ้อมดนตรีบอกแล้วคุณภูวินนี่ครบเครื่องสุดๆไปเลยอ่าอย่างขนาดนี้แล้วเอาล่ะคุณภูวิน
ใช่แล้ว
ผมว่านี่คือสิ่งที่แฟนคลับทุกคน เอฟ ซี ทุกคนที่มาดูคุณในวันนี้อยากฟังจากปากคุณครับ ช่องทางติดต่อตอนนี้มีผลงานอะไรทุกคนได้ติดตามคุณอยู่อีกบ้าง สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
ฝากผลงานมีซีรีส์มีอะไรได้เต็มที่เลย
ตอนแรกอยากจะบอกว่ามีหนังหุ่นพยนต์ครับแต่ก็ก็รอไปก่อนเนาะ <laughs> แต่ก็เออรอไปก่อนนะครับผมก็ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องหนังเออภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์ด้วยครับ
อ่าคุณภูวิน
อ่าก็ฝากติดตามผลงานแล้วก็ ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นของภูวินด้วยนะคะแล้วก็อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับที่มาเชียร์เราในวันนี้บ้างไหม
ครับ
ตรงหน้าเราเพียบเลย
นี่บอกเลยว่า
ตอนแรกไม่คิดว่าจะมีคนมา
ของที่ได้ขนาดนี้ก็คือโอ้โหสุดยอดมาก
นี่ก็คือทั้งมงกุฎทั้งพวงมาลัยก็คือล้นกล่องขึ้นมาเลย
ซึ่งบอก บอกเลยนะครับว่าของที่ได้วันนี้เนี่ยเราจะนำไปบริจาคนะครับเป็นจำนวนเงินนะครับให้กับโรงเรียนอุดมศิลป์วิทยานะครับที่จังหวัดอะไรครับคุณพิม
จังหวัดอยุธยานั่นเองอ่าเรียกได้ว่าซื้อเป็นกำลังใจให้กับคุณภูวินแล้วยังได้ร่วมทำบุญสมทบทุนบริจาคกันอีกด้วยนั่นเอง
แน่นอนนะครับว่านอกจาก แน่นอนครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาวันนี้ก็มาเยอะกันมากันเยอะมาก <laughs> นี่คือ ไม่ได้ลงไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าทุกคนเก่งกันมากไปหาเจอก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาแล้วก็ไว้เจอกันในงานหน้าครับ
อ่าก็ต้องขอขอบคุณคุณภูวินที่ด้วยนะครับที่ได้มายืนข้างๆกันกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งในเวทีนี้นะครับขอบคุณคุณภูวินมากเลยนะครับขอบคุณคร
ใช่ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ภู
ขอบคุณครับ
ับขอบคุณคร
วินหน่อยค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับ
ับ เมื่อกี้คุณพิมพ์
ได้พูดคุยกันไปแล้ว
เราเกริ่นไปแล้วว่าเอ๊ะวงอะไรดีวงอะไรดีวงอะไรดี
วงต่อไปนั่นก็คือวงเพียวไรดีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
นั่น เพียวไรดีนั่นเอง คุณพิมพ์เอ๊ะถ้าผมจำไม่ผิดคุณพิม